ครับคลิปนี้เราก็จะมาดูเมนูต่างๆครับอยู่ใน ShopGenix นะครับก็จะมีอะไรมาดูกันนะครับก็มาดูหน้าแรกก็จะเป็นเมนูนี่นะครับก็หน้าแรก สำหรับหน้าแรกเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้วนะครับท่านต้องการที่จะเรียนรู้ข้อมูลก็จะมีในเรื่องของท่านสามารถคลิกเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเรียนรู้ข้อมูลใน Facebook นะครับซึ่งจะเป็นการสอน อา ให้กับคนใหม่หรือคน ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจสามารถมาเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้นะฮะ เรามีการช่วยเหลือสมาชิกนะครับลองกดเข้าไปดูได้นะครับกดเข้ามาติดตามนะฮะ คลิกเข้าไปนี่ก็จะมีระบบสอนงานขึ้นมาอันนี้ก็คือจะเป็น Facebook นะครับ Facebook ท่านก็ถ้าขึ้นมายังไม่ผูกท่านก็สามารถผูกใส่รหัส Facebook เข้าไปนะครับใส่ User ใส่ Password Facebook ท่านเข้าไปก็เข้าร่วมนะครับนี่ถ้าเข้าร่วมก็จะมีตรงนี้เข้ามานะครับ ก็ท่านก็สามารถเข้าไปร่วมได้นะครับไปเรียนรู้กับ และในส่วนของต่อมาครับเมนูต่อมาก็คือเมนูตรงนี้นะครับตะกร้าตรงนี้ คลิกตรงตะกร้าตรงนี้ก็คือในส่วนของ สินค้าครับสินค้าก็จะมีสินค้า ที่หน้าเว็บนะฮะสินค้าที่เข้ามาร่วม กับ ShopGenix นะครับก็จะมีหลากหลายนะครับท่านเข้าเข้าสามารถมาสั่งซื้อและช็อปได้นะครับวิธีการก็ คลิกเข้าไปในส่วนของสินค้าครับคลิกส่วนนี้นะฮะ ก็จะมีสินค้านะครับจะเป็นสินค้าทั้งสินค้าอัปเกรดนะครับ แล้วก็สินค้าเข้ามาร่วมนะ นะครับ ท่านสามารถคลิกเข้ามาดูในส่วนของสินค้าต่างๆได้จากด้านบนนะครับรายละเอียดนะฮะตรงนี้นะครับ ก็จะมีตะกร้าสินค้านะฮะถ้าเราสั่งซื้อก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราดูเรื่องสินค้านะแล้วก็มาดูในเรื่องของ ร้านค้าครับเนี่ยร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับดูบ้านตรงนี้นะ คลิกตรงร้านค้าครับ คลิกเข้ามาหน้านี้ก็จะมีส่วนรายละเอียดนะครับในเรื่องของ อไม่ว่าจะเป็นท่านจะจ่ายค่า ค่าน้ำค่าไฟนะครับตรงนี้นะก็จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟคลิกเข้าไปเลยนะครับเช็คเบี้ยประกันก็ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ สินค้าร้านค้าทั้งหมดที่เข้ามาร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ Adidas King Power นะฮะ หรือว่า Nine In นะครับ ซี เอ็ด Big C ทูต่างๆนี่นะครับที่เข้ามาร่วม ตัวอย่างท่านจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคลิกเข้าไป ระบบก็จะแจ้งมาในเรื่องของแต้มหรือว่าคะแนนต่างๆนะครับ ทีนี้มาหน้านี้เสร็จที่ท่านคลิกตรงด้านล่างนี้นะครับตรงนะฮะ ตรงแอปนะฮะ ตรง continue to app นะครับท่านคลิกเข้าไป ในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็จะจ่ายผ่าน Lazada นะครับ ท่านต้องมีแอป Lazada คือโหลดแอป Lazada มาไว้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาจะผ่านเข้ามาเชื่อมกับ Lazada เลยนะครับ และท่านก็สามารถที่จะช้อปปิ้งใน Lazada ได้ด้วยนะครับ ท่านจะซื้อสินค้าตัวไหนอะไรก็ได้นะครับ เพราะระบบขอให้ซื้อผ่าน ShopGenix นะครับ เมื่อเรามาหน้านี้นะครับ เราก็เลื่อนนะเลื่อนหาเห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของการจะจ่ายนะฮะนี่กระจายก็คือจะจ่ายไฟฟ้านครหลวงนะครับไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีให้ครบเลย เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของวิธีการขั้นตอนในการจ่ายนะ ท่านจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็สามารถคลิกและจ่ายได้เลยนะครับ ง่ายมากนะฮะก็ทำตามขั้นตอน เสร็จแล้วเราจะซื้อสินค้าต่อก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะดูในเรื่องของเช็คเบี้ยประกันภัยแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะมาหน้านี้เช่นกัน ท่านก็มาคลิกตรง Continue App เหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของการประกันภัย แต่เขาจะมีในลักษณะให้เรากรอกนะครับว่า รถเราเราเป็นรถอะไรรถรุ่นไหนยังไงนะครับ ชื่อนามสกุลเจ้าของรถอะไรพวกนี้เบอร์โทรนะครับ เนี่ยให้เรากรอกแล้วก็ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับประกันอะไรแล้วก็ค่อยส่งไปให้เขา เขาจะตอบกลับมานะครับนะอันนี้ในส่วนการประกันภัย และในส่วนของจ่ายค่างวดรถได้ไหมงวดรถก็จ่ายง่ายครับ ให้ท่านมาคลิกตรง Shopee เลยนะครับ เข้ามาตรง Shopee นะฮะคลิกเข้ามานะครับ เสร็จแล้วท่านก็มาคลิก continue to app นะนะก็จะมาที่ Shopee นะครับ Shopee ก็จะมีเยอะเลยเห็นไหมครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ท่านเลื่อนหานะครับ เลื่อนหา ถ้าจะจ่ายเกี่ยวกับค่างวดรถกันนี่ให้มาท่านมาลงคลิกตรงนี้นะฮะตรงคำว่าจ่ายบิลเติมเงินดูหนังอะไรพวกนี้นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อคลิกมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ท่านจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้เช่นกันนะครับ บิลเครดิตบัตรประกันสังคม ถ้าจะจ่ายงวดรถก็ให้ท่านมาคลิกตรงบิลลิสซิ่งนะครับลิสซิ่งนะฮะงวดรถนะครับจ่ายทุนการศึกษานะครับ ส่งค่ากยศนะครับ หรือจะจ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็บิลค่าประกันสังคมก็ยังจ่ายได้นะครับ นี่ก็สามารถจ่ายและได้เงินคืนนะครับ จ่ายที่นี่นะนะครับ อย่างรถยนต์จ่ายค่างวดก็คลิกเข้ามานะครับ ก็ให้ดูว่าท่านอยู่ในท่านใช้ leasing ไหนนะครับ ท่านก็คลิกไปจ่ายใน leasing นั้นนะฮะถ้าไม่มีก็ไปดูที่ Lazada นะครับอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของ ขั้นตอนนะครับ แล้วท่านก็กลับกลับเข้ามานะฮะ ShopGenix นะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายนะครับ ท่านจะดูสินค้าที่ Big C ก็คลิกเข้าไปนะครับ ไปช้อปปิ้งก็เหมือนกันนะครับ ก็คลิก continue นะ ท่านจะซื้ออะไรซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค Big C นะครับ ซื้อได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีนะฮะก็ราคาปกตินั่นแหละครับ ท่านสามารถเข้าไปช็อปได้เลยเลือกซื้อได้เลย อันนี้คือในส่วนของ Big C นะครับ ท่านจะซื้อสบู่น้ำปลายาสีฟันนะครับ ท่านก็เข้ามาซื้อได้นะครับ นี่คือในส่วนของ Big C นะ ซื้อสินค้าช้อปปิ้ง จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่างวดรถ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ซื้อผ่าน ShopGenix ท่านได้เงินคืน สนใจนะครับอย่าลืมลิงก์แนะนำอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก็ตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดี